ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ คนที่คิดถึงและโหยหาคุณ มาเช็คกันดูนะคะว่าคนคนนั้นคือใครกันนะ และเขาคิดถึงคุณโหยหาคุณในรูปแบบไหนกันบ้าง เลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัวเช่นเคยนะคะ คลิกไปดู time stamp ข้างล่างได้เลย แล้วไปส่องกันนะคะว่าคนที่คิดถึงและโหยหานั้นคือใคร สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อ คนที่คิดถึงและโหยหาคุณ เขาคนนั้นนะคะคือใครกันนะ ตัวตนของเขานะคะจะเป็นคนที่มีความสับสนลังเลใจอยู่พอสมควร แต่ว่าเขาเองอะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดผู้คนเข้ามาหา หรือเป็นคนที่ทำงานนะคะใน ลักษณะของต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดที่ต้องอยู่กับผู้คนเยอะๆ หรือว่าทำงานในที่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และตัวเขาเองอะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มี character นิสัยที่ดีอะเป็นคนใจดีเหมือนนางฟ้าเลยนะ ตัวเขานะคะจะมีเรื่องของ บาดแผลในใจหรือว่าเรื่องราวในอดีตอะไรบางอย่างที่ มันบาดลึกนะคะอยู่ในหัวใจทำให้เขาเป็นคนที่อาจจะโลเลหรือว่าไม่กล้าตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาด หรือจะเรียกว่าถนอมน้ำใจจนไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ ส่วน เขาคนนั้นนะคะคิดถึงและก็โหยหาคุณมากแค่ไหน เขามีความอึดอัดใจค่ะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะเรียกว่าต้องการคุณมากๆนะคะ เป็นพลังงานของเดวิลกันหนึ่งไม้ ต้องการเริ่มต้น ต้องการพูดคุย ต้องการรู้จัก ต้องการอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าพลังงานของ 8 ดาบกับ 5 ดาบเนี่ย มันเป็นลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้ง การเข้ากันไม่ได้ หรืออาจจะเป็น ต่างภาษาทำให้สื่อสารกันได้ยากนะคะ และมันมีความอึดอัดใจที่เขาอัดอั้นอยู่ข้างใน ไม่สามารถนะสื่อสารความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้ บางคนนะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบที่เหมือนเก็บซ่อนความรู้สึก ทำเป็นไม่สนใจนะคะ หรือว่าทำเป็นแกล้งทะเลาะ แกล้งทำเป็นหมางเมิน แต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องการและปรารถนามากๆ แล้วเขาพยายามจะปิดกั้นเพื่อให้คุณ ไม่เห็นไม่รู้ในสิ่งที่เขารู้สึกลึกๆอยู่ข้างใน เขาต้องการอะไรนะคะในช่วงเวลานี้ มันอาจจะมีเรื่องของรักซ้อนนะ หรือว่าตัวคุณเองตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ มันเป็นจุดที่เหมือนกับ มันแอบซ่อนความรู้สึก เพราะว่าไม่สามารถจะเปิดเผยได้ มันยังมีจังหวะที่เขาอะรอนะ การที่จะมาหยิบยื่นถ้วยหรือว่าการจะเข้ามาเฟิร์สมาจีบนะคะ ในอนาคต คุณเป็นเหมือนคนที่เขารอคอยอะค่ะ รอคอยการเข้าหา มันมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดคุณเข้าไว้ด้วยกัน เป็นความเสน่หา ความลึกลับซับซ้อน และสิ่งเหล่านี้มันเปิดเผยไม่ได้ ในช่วงเวลานี้หรือว่าหลังจากนี้ จนกว่ามันจะถึงจุดที่เขาพร้อมหรือความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่สมดุล พอที่จะเคลียร์ปัญหาเก่าๆ เรื่องราวต่างๆ รวมทั้งจิตใจที่มั่นคงมากขึ้นด้วย เพราะงั้นสิ่งที่เขาต้องการมันคือ อะไรที่อยากให้คุณรอ หรือว่า อยากให้เรื่องราวที่มันเป็นความลับ เป็นอะไรที่มันซ้อนทับซับซ้อนตรงนี้ มันคลี่คลายไปได้นะคะ ถ้าหากเขาเป็นผู้หญิงก็อาจจะรอการมาจีบจากคุณก็ได้นะ เหมือน นั่งรอนะคะ ไม่อยากจะเปิดเผยความรู้สึกก่อน หรือไม่อยากจะเป็นฝ่ายเข้าไป แอคชั่นในความสัมพันธ์ ก็เลยเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ ไม่ได้พูดออกมา ตามที่เขาต้องการจะพูด และมันอาจจะติดเรื่องของความสัมพันธ์เชิงซ้อนทับ ที่เขารู้สึกว่าการพูดไปในช่วงเวลาเนี้ย มันดูไม่ดี นะคะ ส่วนเขาจะทำยังไงต่อหลังจากนี้ สิ่งที่เขาจะทำมีหลายอย่างเลย ตัวเขาเองนะคะ อาจจะแอบคิดโมเมนต์เล็กๆว่า ถ้าหากมันเป็นช่วงที่เขาผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ มันมีไพ่เด็กเหรียญ เด็กถ้วย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องเคลียร์กับลูกๆ หรือว่าเคลียร์กับ เรื่องราวปัญหาสิ่งที่เขากำลังเริ่มต้นบางอย่างเอาไว้ในชีวิต แต่มันยังไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่เขา ออกมาจากปัญหานั้นไม่ได้สักทีอะ เขารอนะคะ จังหวะที่จะออกมา ถ้าหากเขาสามารถที่จะออกมาจากจุดนั้นได้แล้ว หรือว่า หน้าที่การงานสิ่งที่เขาเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนั้นน่ะ มันประสบความสำเร็จหรืออิ่มตัวพอสมควรแล้วอะค่ะ เขาอะอยากจะ พุ่งตรงมาหาคุณเลยนะคะ เหมือนกับอัศวินไม้ที่อยากจะรีบควบม้ามาหานั่นเอง แต่ว่ามันก็ยังมีนะคะ เรื่องที่เหมือนกับ มันมีความเจ็บปวดที่เขารู้สึกว่าเคยทำไว้กับคุณในหลายๆอย่าง เขาอยากจะเคลียร์นะคะปัญหาและอยากจะพูดคุยในสิ่งที่เขาไม่เคยคุยเลย และก็ไม่เคยบอกคุณเลย เก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเขารอการที่จะได้รับโอกาสแล้วก็ จังหวะเหมาะ ในการสื่อสาร คุณกับเขาอาจเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรืออายุต่างกันมากๆนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่ารอเขาโตก่อนหรือเปล่านะ ใครที่กิ๊กเด็กอยู่นะคะ <laughs> ก็ทำใจนิดนึงแล้วกันนะ และมันมีหลายอย่างค่ะที่เหมือนกับ เขาทำไม่ดีกับคุณไว้อะเขาอาจจะอยากมาขอโทษ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณจะยอมรับกับคำขอโทษนั้นไหม เหมือนแฮงแมนนะคะ เป็นอะไรที่แบบ วางแผนนะคิดเยอะ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ แต่ใจคืออยากจะมาหานะ อยากจะพูดคุย อยากจะบอกความรู้สึกลึกๆที่ เขาเก็บเอาไว้อะ สิ่งนี้ค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากทำ อยากทำมากๆเลย อยากที่จะฝืนตัวเองจากความรู้สึกที่กล้าๆกลัวๆนะคะ ออกมาเริ่มต้นที่จะเข้าหาคุณ สื่อสารในสิ่งที่เคยทำให้เจ็บปวด ขอโทษ ขออภัย มาขอความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และคนที่คิดถึงและโหยหาคุณมากๆเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เคยดิวกันอยู่ หรือเป็นคนที่ จากลากันมานะคะ แล้วเหมือนติดค้างอยู่ในความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งที่เขายังออกมาไม่ได้ หรือ มันเป็นโจทย์ที่เหมือนตัวคุณน่ะ ยังมีคนของคุณอยู่ แล้วเขาไม่กล้าเปิดเผย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเองอ่ะก็รู้สึกว่าเขามีความต้องการคุณมากๆ มีความแบบปรารถนาการเริ่มต้น มี passion มีความหลงไหล แต่ว่ามันยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราอาจจะขัดกันอยู่ ทั้ง สถานะความสัมพันธ์นะ แล้วก็ ภาษา สถานที่ การอยู่อาศัย ความแตกต่าง หลายอย่างที่เขาพยายามจะปิดบัง แล้วก็ทำเป็นเหมือนหมางเมิน เพื่อให้คุณน่ะ ไม่เห็นความรู้สึกของเขา เพราะมันเป็นจุดที่เหมือนตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ อย่างที่ใจต้องการจริงๆ และอีกส่วนหนึ่งคือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะมากๆนะคะ จนไม่สามารถที่จะยอมอ่อนข้อมาขอคุณแบบ มาง้อมาเป็นฝ่ายแบบขอความรักอะไรพวกนี้นะ ก็ตามนี้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายนะคะ หัวข้อนี้มาดูดวงส่วนตัวกันได้ ตาม LINE แอดที่ใส่ไว้ข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่2ในหัวข้อคนที่คิดถึงและโหยหาคุณ มาเช็คกันดูนะคะว่าเขาคือใคร คนคนนี้นะคะออกมาแนวสายโหดนิดๆนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความใจร้อนอารมณ์รุนแรงแต่หน้านิ่งนะคะเป็นคนที่ดูข้างนอกแล้วนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ข้างในนะคะเป็นคนที่มีความแบบ อีโก้อัตตาตัวตนสูงมากแล้วก็เป็นคนที่ชอบการเอาชนะ เรียกว่าเป็นคนที่ มีเรื่องของฐานะการเงินค่อนข้างจะดีนะหรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีโชคดีในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ เป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะอยู่ห่างกันหรือว่าเป็นคนที่มีบางสิ่งที่เหมือนมันมีอุปสรรคในเรื่องของ การสื่อสารการเดินทางมาเจอกันก็ได้นะ ตัวเขานะคะอาจจะเป็นนักลงทุนหรือว่า เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเรื่องการลงทุนการงานอะไรพวกนี้ แต่เขาดูเป็นคนนิ่งๆเฉยๆอ่ะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยจะสื่อสารหรือว่าอ่านยากด้วยนะ เป็นคนที่ชอบการเก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ค่อยจะ ยุ่งยากกับคนอื่นเท่าไหร่อ่ะชอบมีเวลาส่วนตัวอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขานะคะโหยหาคุณมากแค่ไหน เราว่าเขาอะแทบจะแบกคุณไว้บนบ่าเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันหนักแน่นมากเลย ความคิดถึงนี้มันมีอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่เคยออกไปจากหัวได้เลย มีความรู้สึกคิดถึง คิดถึง บางครั้งก็คิดถึงแล้วก็รู้สึกชอบ มีความสุข บางครั้งก็รู้สึกแบบเป็นทุกข์อะ มันเจ็บ มันคิดถึงจนเจ็บปวด จนไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ไปไหนก็เหมือนแบกคุณไปด้วยในหัว ทำให้เขารู้สึกว่า แทบจะบ้าไปแล้วนะคะ ทำงานก็คิดถึงคุณ หาตังก็คิดถึงคุณ ไปเที่ยวก็คิดถึงคุณ กินข้าวก็คิดถึงคุณ เป็นอะไรที่เหมือนคิดถึงจนตัวเองก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าจะคิดอะไรกันนักกันหนา คิดไปก็เจ็บไป วางคุณลงจากหัวไม่ได้สักที เป็นความรู้สึกที่เหมือนมันโหยหามากๆอ่ะ แล้วก็คิดถึง ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีอยู่ในหัวตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็สำหรับเขาต้องการอะไรในช่วงเวลานี้ ตอนนี้เหมือนเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวกลับคืนมา <laughs> เขาต้องการความเป็น Emperor ของเขานะคะ เขาอยากที่จะปรับสมดุล ความขัดแย้งกับเรื่องราวต่างๆ ที่เขาอาจจะเคยทำไว้ หรืออาจจะมีบางอย่างอะค่ะ ที่เหมือนมันสับสนอยู่ภายในตัวเขาเนี่ยแหละ ที่เขาต้องการจะปล่อย ต้องการจะสมดุลให้มันได้ หรือถ้าหากใครที่แบบดีลกันแล้วแล้วก็มีปัญหากันนะคะ เขาอะรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ทำไว้ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเจ็บ มันเหนื่อย มันควรที่จะแบบ ปรับความเข้าใจกันนะ อะไรพวกเนี้ย คืออยากจะมาคุยหรือทำอะไรก็ได้อะ เพื่อให้ความรู้สึกเจ็บที่ มีกับเรื่องราวของคุณเนี่ยมันหายไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อหลังจากนี้นะคะ เราว่าเขาอะน่าจะ มาสื่อสารนะ มันมีความรู้สึกเหมือนอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าเนี่ยคนของฉันนะ แต่เขาก็มีอีกนัยยะหนึ่งคือเขาอดทนมากๆ คือพลังงานไพ่มันตีกันนะคะ มันมี2 character เลยอะ การลงมือทำกับการไม่ลงมือทำอะไรเลย คือเขาอะถ้าจะให้เลือกจริงๆ คือเขาไม่อยากทำอะไรหรอก เขาอะอยากอยู่เฉยๆในที่ของเขา แล้วก็เหมือนห่างหายกันออกมาแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะแบบจบได้แล้ว ควรที่จะปล่อยกันไป แล้วเขาก็พยายามอดทนอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่ แต่เราว่าถ้าหากถึงขีดสุดแล้ว ณ จุดๆนี้ หลังจากนี้ค่ะ <laughs> ถ้าเขาแบบทนจนทนไม่ไหวแล้วนะ เราว่าเขาจะตัดสินใจบอกคุณในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายเข้ามานะคะ คุยก่อนด้วย แต่ว่ากว่าที่จะถึงณเวลานั้น เราว่าน่าจะนาน เพราะว่าเขาจะอดทนจนถึงที่สุดนะ ว่าแบบเฮ้ยจะไม่กลับไปนะ เฮ้ยจะไม่อันนี้นะ จะไม่คุยแล้วนะ จะไม่หันกลับไปนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราเชื่อว่าเขาจะกลับมาอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนคุณเป็น The Sun เป็น The World เป็นสิ่งที่ อยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลา ใครที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็อาจจะบินมาหากันในช่วงเวลาที่มันโอเพนกว่านี้เนาะ แล้วก็อาจจะมีการสื่อสารการพูดคุยนะคะ อยากมาเจอนัดแนะเวลาอะไรพวกนี้ เพราะงั้นคนที่คิดถึงและโหยหาคุณมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ดูนิ่งมาก เป็นคนที่อาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปด้วยระยะทางระยะห่าง อุปสรรคปัญหา เหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นแค่นิดนึง แล้วจู่ๆก็เงียบหายไปเลย เหมือนเททิ้ง แต่จู่ๆนะคะ หลังจากนี้คิดว่าเขาจะกลับเข้ามา พูดคุยสื่อสาร อาจจะต้องรอระยะเวลาสักหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกผิดนะคะ กับการที่เขานิ่ง เขาหาย เขาเงียบ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจหัวใจของตัวเอง เพราะว่า บางครั้งมันก็น่ากลัวนะ การที่เราคิดถึงใครตลอดเวลาจนเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาอาจจะอยากทำใจเพื่อที่จะไปปรับ กระบวนความคิดดูซิว่าจะลืมกันลงได้ไหม จะปล่อยกันไปได้หรือเปล่า และสุดท้ายถ้าทนไม่ไหวเขาก็จะกลับมาเพราะความโหยหาและความคิดถึง มันยังคงไม่จากเขาไปไหนนะคะ และใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวในหัวข้อนี้นะคะ ก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการสมัคร FC นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ คนที่คิดถึงและโหยหาคุณ มาเช็คกันดูว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีความแบบดึงดูดทางเพศสูง เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหา และก็เป็นคนที่มีความร้อนแรงอยู่ในตัวเอง และเขาเป็นคนที่อ่านยากมากๆนะคะ มีหลายบุคลิก หลาย character มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็มีความค่อนข้างจะดูดีอะในแบบที่คือแต่งตัวเก่ง แต่งตัวเป็น แต่งตัวดูหรูดูแพงนะคะ ดูเหมือนคนมีตังค์ เขาเป็นคนที่ใช้เงินเป็น แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล มีความเป็นราชินีอะดูแบบไปที่ไหนก็เหมือนมีคนให้ความเคารพ มีคนให้การนับหน้าถือตานะคะ ตัวเขาอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่โดดเดี่ยว ลึกๆในใจอะค่ะ จะไม่ค่อยจะไปยุ่งยากกับใครมากนักหรอก เขามักจะเลือกอยู่คนเดียวหรือว่าเลือกคล้ายๆกับเขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครจริงๆอะค่ะ เขาแค่แบบแสดงออกถึง character ข้างนอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์นะ ดูเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ ดูหรูดูแพง ดูดี แต่จริงๆลึกๆอะไม่ได้เปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตเลยนะ เป็นอะไรที่แบบ alone only นะคะ ชอบการแบบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว จะไม่ค่อยเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้กับใคร แล้วก็มี character ที่ซับซ้อนทำให้คนหนึ่งอะเห็นตัวเขาเองเป็นอีก character หนึ่ง กับอีกคนนึงก็จะแบบปรับตัวไปกับคนรอบข้างได้ดี แต่จะไม่ค่อยมีใครเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาสักเท่าไหร่ และเขาโหยหาและคิดถึงคุณแค่ไหน ตัวเขานะคะเหมือนคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แต่ว่ามันก็มีบางจังหวะนะคะ ที่เขาก็หลุดออกมาจากความคิดนั้นไม่ได้คิดหรือว่าอะไรมาก มันอาจจะเหมือนกับเป็นแบบพักๆอะเป็นบางช่วงบางช่วงที่เขาคิดถึง เป็นบางช่วงที่เขาแบบนึกถึงแล้วก็รู้สึกถึง passion แรงบันดาลใจ แต่อีกบางช่วงก็เหมือนปล่อยๆไปแบบไม่ได้คิดอะไรพวกเนี้ย เหมือนเขาตัดสินใจในการแบบถอยหลังออกมาหรือเปล่า มันเป็นไพ่แบบ6ดาบอะมีความรู้สึกเหมือนแบบได้เวลาที่เขาจะต้องแบบเลือกหรือว่าตัดสินใจแล้วอะมันจึงมีเรื่องของคุณเข้ามาให้เขาแบบคิดในหัวว่า เอ้ย จะเอายังไงต่อดีนะ กับความสัมพันธ์นี้จะจัดการยังไงดีนะ หรือว่าจะคุยกับคุณยังไงดีนะ มันมีเรื่องที่เหมือนเขาอะต้องการ สิ่งที่เขาต้องการนะคะมันคือการที่ ออกมาจากกันในรูปแบบที่มันซับซ้อนสับสนตรงเนี้ยแล้วอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่า คุยกันให้มันลงล็อกว่าระหว่างเรามันต้องเป็นอะไรกันแน่ ตัวเขาอะค่ะอาจจะคุยกับคุณในเรื่องของอนาคตสิ่งที่เขามองกับสิ่งที่คุณมองมันอาจจะเป็นคนละเรื่องหรืออาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนช่วงเวลาเนี้ย เขาไม่พร้อมแล้วเขาต้องการเป็นเพื่อนกันก่อนเพื่อความมั่นใจว่าจะอยู่ด้วยกันแบบไม่มีปัญหาหรือไม่เจ็บปวด เขาอาจจะสื่อสารกับคุณนะคะถึงชีวิตของเขาว่าช่วงเวลานี้เขาต้องถอยออกมาเพื่อไปทำอะไร เพื่อไปเรียนรู้อะไร และมันยังเป็นจังหวะที่เหมือนเขาต้องไปสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จมีอนาคตที่มั่นคงให้ได้กว่านี้ มันจึงเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือการเป็นเพื่อนกัน การแบบถอยออกมาเพื่อให้พื้นที่ในการเติบโตแก่กันและกัน มันยังมี2ไม้เท้านะคือมันเป็นความรู้สึกเหมือนการรอคอยความมั่นคงการรอคอยการกลับมาเจอกัน มันจะมีจังหวะเนี้ยค่ะที่เขาคิดว่าอนาคตน่ะมันน่าจะยังไม่จบ แต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้จริงๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นได้แค่เพื่อนหรือว่าอยู่ในจุดที่เขายังไม่มีอะไรในชีวิตเขามากพอที่จะเติบโตไปพร้อมกันในรูปแบบคนรักนะคะ และเขาจะทำยังไงต่อหลังจากนี้ หลังจากนี้เราว่าเขาทำงาน <laughs> เขาทำงานหาตังค์นะคะแล้วก็มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนกับ Emperor นะเป็นอะไรที่แบบเขาต้องการการเงิน ความสำเร็จ ความมั่นคงความมั่งคั่งแล้วก็ ชื่อเสียงด้วยนะคะ เขาต้องการหลายอย่างเนาะค่อนข้างจะรบมากนะเนี่ยแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่เหมือนเขาต้องทำให้มันแบบ success ให้ได้ในช่วงเวลาเนี้ยแล้วมันเป็นเหมือนกับการ เคลียร์ อนาคตอะคือการเปลี่ยนครั้งเนี้ยมันต้องเปลี่ยนหนักมากจนถึงขั้นแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อารมณ์แบบไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ แล้วเขาต้องการให้เขาอะมีอนาคตที่มัน ไม่ได้หยุดนิ่งแบบเนี้ยแต่ต้องการจะไปข้างหน้าให้ได้ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงมีชีวิตการงานที่ success พอที่เขาจะดูแลครอบครัวหรือว่าเขาอาจจะมีโปรเจกต์นะคะที่อยากจะมีครอบครัวมีลูก แต่ว่ามันยังอยู่ในจุดที่การงานการเงินมันไม่ได้เติบโตพอจะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้เขาจึงเลือกที่จะเหมือนกลับไป ประสบความสำเร็จในการงานให้ได้ก่อน เพื่อผู้หญิงที่เขารักเพื่อลูกๆและครอบครัวในอนาคต เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยมีเสน่ห์เยอะ ดูเจ้าชู้นะ แต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะเป็นคนที่เหมือนมีบาดแผลในใจ หรือโลกส่วนตัวสูงปรี๊ดจน เขาคิดว่าไม่มีใครเข้าถึงเขาหรอก และเขาไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวง่ายๆด้วย แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกคิดถึงเรื่องของคุณนะคะ และตอนนี้เหมือนเขาก็ค่อนข้างจะคิดในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับ การพูดคุยเรื่องราวของคุณกับเขาดี ซึ่งเราว่าเขาน่าจะขอแบบเป็นเพื่อนกันไป หรือว่าขออิสรภาพแก่กันในช่วงเวลาเนี้ย เพราะมันมีโจทย์ที่เหมือนเขาต้อง ก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางของเขาให้สำเร็จก่อน และมันเหมือนกับ อนาคตมันเป็นสิ่งที่ตัวเขาอะ ไม่ได้อยากเป็นแบบตอนเนี้ย ไม่ได้อยากนิ่งๆเฉยๆแบบตอนเนี้ย แต่ต้องให้มันได้มากกว่านี้ เพื่อที่เขาจะได้แบบมีพร้อมพอที่จะ support ดูแลครอบครัวหรือคนที่เขารักได้ในอนาคตนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่คิดถึงคุณและโหยหาคุณมากๆนะคะ แน่นอนว่าเขาอาจจะ ต้องการเวลาในการที่จะ อัปเกรดนะคะ ความสามารถของตัวเองให้มันเพียงพอกับการดูแลคนอื่นให้มากกว่านี้ ค่ะ แล้วใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะ ก็ทักทายกันมาได้ทาง LINE แอดข้างล่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ